ย่ยูน่ันเา,เา,เาบริกรเพื่อเด็กไปหมดเออให้ตั้งค่าว่าวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กกดตัวสังลมทะเลบนี่มากผู้รอคิะผู้สามารถเด็กตัวเด็กนอยอืบ่อันบัดนี้มึงเริ่มไรสดเอาก็ได้มึงเวลามึงตั้งข่าไรสดเอา เวลาเห็ดนั่นเห็ดนี่ไรสดเอาก็ไไรค่ผมมีเวลาเห็ดคลิปแล้วก็ใส่หูกปกตัลังใส่หลังบ้านการรวบสอบเสร็จบางกุศาไปบองนล้วก็สิขามาบางคลิปตอนนี้ไรสซดแล้วนี่อ่าการตรวจสอบเสร็จจะช่วยให้คนรู้สึกปลอดภัยค่ะให้คุณ เวล,า,วลาเวลาเย้ยผ่าย,ยังกะตั้งกล้องไล่สดไว้แล้วก็เขาก็ว่าวน้ำกองเอาเห็ดยังเห็น,นย่ก็ว่าน้ำก้องเดี๋ยวผู้เดี๋ยวผู้สมจากมาในอันนี้แหละบอเห็ดคลิปก็ได้สมมติว่าเท่าไรป่ประมาณให้ผ่าซ0มาทีสามสิบเขา เพราะมึงหากะไรจจงมีมันบะมีคนขับเบิ่งมันยังไม่ได้นะไหลไปทุกมือถุกมือแล้วมันจะมีเพื่อนขับมาเบิ่งห้องตัดเสื้อเกิดมีห้องตัดเสื้อเกิดมีเกิดมีเกิดมีไปห้องคนอื่นเตรดซื้อฮะ เป,เปลี่ยนอะไรสาระก็สาระกันไปเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยมันได้เลยเดี๋ยมันขึ้นเป็นลาวเลยมึงค่ะเปลี่ยนไ,ได้ดก็บ่ได้มันขึ้นนะเปิดโทรหาเป็นตัวลาวก็ได้ใชเป็นเนี่ยคะแนนผ่านค่ะคะแนนมันผ่านได้เลยก็เอากว่า อย่าไปถ่ายเด็กแบบน,นั่นติดเด็กแบบถ่ายเด็กแบบอันเดี๋ยวนี้ฮะสองทุกีบบ่พอที่ขาวเบิ่งนี่จะไปกดไล่ให้น,นี่ <c oughs> ท่ศัพทัขคงสันมันคือบูมีภาษา <c oughs> เราบ้าที่ขาวเบิ่ง ห้อ,องตัดเสีอเกินมีบอกมั้งคะ่ยังะมเคนนะคนคนเบอรกกินงกินภาษาอังกฤษได้ อ้าม,มีผู้ชมแล้วหนึ่งสวัสดีอภิมหาดูของกระเสือนีอ่เอาเอาซับของอิชันนี่ไปไปพิมพหาดูอ่ะหนึ่งยอดเดียว

ไปไปเลยไปเลยพอพอเขาลงสตรีมพอลงสตรีมแล้วก็ต้องไปแก้ไขล้างบ้านอีกเพราะว่าผู้ติด,ดตามยังบ่หอดพันแลยมันจะยังเป็นส่วนตัวเราต้องกลับไปแก้อยู่ในอันคลิปสอดคลิปอัาไหนอีกแม่ท่านึงพันแล้วมันจะอัตโนมัติในการแบบว่า ีมันจะแจ้งเตือนนี่ค่ะแสดงความคิดเห็นเกิดมีดปดปดไปเวย ตอนตัวพี่ทะเลาะโซลูวีค่คนเบิ่งพอแล้วโบมันยังบอกเนี่ยนน้ำมันยังบอกเบิดไล่ยุงสกมือ กกเคไปเอาค่ะตังกล่องมาดูโอเคเอาคะตัะกงลกล่องไมโอเงอเลาะเด็ของมึงมกูปติตามมันบอกขืนมันบอกมันขีดกากระบาดนี่ เน่นี่ิกดกระดิ่งห้มันมันอ,าาอันนันเลเพราะว่ามันมันยังเป็นส่วนตัวเราปิดดำเนินการสำหรับเนื้อหาสร้างมาเพื่อเด็กมันเป็นแบบคุสดนอนมันยังมเมืนะสร้างมาเพื่อเด็กมันก็เลยบริจาคการเก่งเตือนกาแกงรายสร้างตัวละ65บห้าบาท ทะไลมัเป็นไลดนี่ขอมเลยากระดเขามานีนี่ะเป็นไล่โซดมันก็เป็นไล่ดผู้ที่ะผูเบิงหน่คนผูจตผู้เบิ่งหนึ่งคนมันเสิฟใหตุกี้เบียคาตะกอกมั้ลูกตุ๊กเบียคาตะกอกมั้งูกเลบหนึ่งตุ๊กเบยคาตะกอกมั้งู มีเวลาเหตุอันวิดีโอก็ตั้งคลิปไล่ไหลโหลดไล่เป็นโหลดมีคนบอกมีคนบอกไล่เป็นโหลดแล้วก็อ่านคอมเมนต์คอมเมนต์ ึ้นคอมเมนต์เลยนะเจ้าบ่คืขึ้นวันนี้นี่คือบ่ขึ้นนี่ตนีขึ้นยามันบ่ขึ้นลมันขึ้นมันยังปิดการคอมเมนต์เออมันยังปิดการคอมเมนต์ยามัน เบิรงวันนี้สิลองจบสตรีมลองเบิองว่ามันสิบแบบใดเวลาเขาสิจบสตรีมแบบนี้เด้อนี่เด้อเวลาเขาสิจบสตรีมมาเครื่องไมน้นี่อันนี้สิซ้อนไลฟ์สดนนี้อันนี้จบสตรีมเนาะนี่เขาก็ตกลงนี่เขาสิจบสตรีม